เปรี้ยวเลยเปรี้ยวเลย
อย่าง
เปรี้ยวแล้ว
เท่ากับ
ไปก่อน
อืม
เปรี้ยวคืออะไรน้ำลาบอ่ะ
แล้วเผ็ดไหม
เผ็ดก็อร่อย
น้ำลาบ
เออน้ำจิ้ม
ฮะ
เผ็ดอีกก็ได้
จิ้มแจ่ว
อ๋อ เอาพริกอันนู้นมา
ลาบ
พริกป่นนู้นมา
ลาบมันต้องกินเผ็ดเผ็ดเปรี้ยว
พริกอันไหน
พริกในถุงนั้นอะ
นี่ อันนี้คือพริกอะไร
พริกอะไรฉันพริกพริกอะไร
มันเหม็นหรือเปล่าพี่เจด
พริกอะไร จะเทเลยพริกอะไรพริกอะไร
เออมันเหม็นหืนเปล่า
เออตั้งแต่ชาติไหนแล้วเนี่ย
เหม็นหืนนี้จบไปนะพี่
ป้าดจะกินได้ไหมล่ะเนี่ย
แล้วนั่นคือกี่ตัว สองตัว
สองตัว
สองตัว มันต้มไหมต้มมันร้อน
มีน้ำตาล
ไม่ใส่น้ำตาลด้วยเหรอ
ไม่ใส่ก็ได้ พอดีแล้ว
ถ้าเป็นศูนย์เอาที่บ้านผมเปิดนานเลยนะครับเพราะว่ามันเอาฟาง
อืม
ลงแค่สามรอบ
โอ้โหไป
มันจะ
ตั้งสี่สิบบาท
เอาแล้ว
เอานี่ก็เดินบังน้องก็ถ่ายคลิปอยู่เดินสองรอบสามรอบ
แล้วก็เดินอ้อมกันไปได้ นั่น
แล้วปั่นเดินผ่านอะกลางแปลง
อุ้ยพักก่อนนะเดี๋ยวมีเงินเดี๋ยวไปเอง
แหมดีนะเป็นก็ไม่มี
เอาละครับ
ใหม่
แทนแทนแทนเฮ้ยพอดีอ่ะได้ไหมไม่สุก
หน่อยนึง
ไม่สุกครับ
ข้างบนไม่สุก
อีกหน่อยนึง
เอา ตอนเนี้ย หายไปแล้ว
ก่อไฟใหม่
เอาทานใส่ใช่ไหม
คมเลย
ทำการเผาไฟ
ไอ้นั่นเลย
ข้างบนไม่สุกเหรอ
อืม
ไหนดูเลย
ตรงหน้าอกมัน
เรื่องมึงบังไฟมึงมึงก็เปิดออกเลย
ชิมอันนี้พี่หนุ่ม
ค่อยๆค่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สว่าง
ๆเดี๋ยว
ได้ปะ
อ๋อ
ได้ไหมเจ๊
อ๋อ กลับมาดิ
ว้าว
โอ้โหแต่อย่างนี้ไม่
โอ้ กรอบอย่างกระดูกเลย
อย่างนี้ไม่สุกไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ
เรานอนอยู่กันสองคนเดี๋ยวก็มีแดงๆไอ้เหี้ยมืดอะไรวะแดงๆนี่
แสดงว่ามันสุกเนาะมันอบข้างในพี่มันร้อน
ไฟไหม้อยู่พี่
มึงก็ถามอย่างนั้นแหละ
อืมมันมันอบข้างในดู
แต่สีมัน
มึงว่ามืดมึงจะเปิดไฟทำไม
น้ำเดือดอยู่ข้างในอ่ะดูแก้วเลย
ปิดสิ
ไม่ได้เปิดแล้วพี่ อย่างน้อย
อย่างร้อน
เอาเป็นไง
หนังอร่อยมากค่ะ
ขอน้ำต้มหน่อยนะครับผมครับ
ไงครับ
อย่างกับซื้อกินเลย